แล้วก็ดี
นี่อุ๊งอิ๊งนี่ก่อนที่จะไปหาเสียงว่า
เอ็น เอของพรรคเพื่อไทยแท้ๆแน่นอนคืออะไรรู้ไหม
จนๆอยู่รวยทันทีเนี่ยนี่มาดูนี่ก่อนมาดูก่อน
อ่างงเลยดี เอ็น เอของเพื่อไทยคือมาทีไรต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่ค่ะ
นะ ก็ยังประท้วงไม่ยังไม่เลิกเลยนี่ ยังไม่ได้รับการสนใจดูแลเหลียวแลเลยนี่ นี่กลุ่มโรงงานกลุ่มที่ตกงานที่ กิ่งแก้วนี่ นะครับ นะเขาต้องมานั่งประท้วงแล้วก็นั่งทำอาหารกินอยู่ข้างถนนเนี่ย นะก็มีผู้เขาเรียกว่าอะไร ผู้ใจบุญมาบริจาคข้าวสารมาบริจาคอาหารนะให้เขาทำกิน นะครับนั่งกินนอนกินอยู่กลางถนนเนี่ย นะ เออไปดูแลเขาหน่อยสิไปดูไปดูหน่อยว่าเออตกลงเขาจะเยียวยาไหมเนี่ย นะ ตกงานเงินก็ไม่ได้มาเข้าดาวก็ต้องมาเข้าดาวนั่งจุดเทียนกันอยู่เนี่ยริมถนนเนี่ย นะนอนก็อยู่นอนกันอยู่บนรถกระบะเนี่ยไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้เงินตอนไหนเนี่ย ช่วงนี้ดีหน่อยหน้าหนาว อากาศเย็นสบาย เออจะให้รอเขารอไปถึงหน้าร้อนเลยหรือเปล่า นะครับจะให้เขานั่งประท้วงไปถึงสงกรานต์เลยหรือเปล่า นะดูแลเขาหน่อยอย่าโมแต่ไปหาเสียงโม้ นะคนจนจะรวยทันทีอย่างเงี้ยอย่าโมแต่ไปหาเสียง นะครับคนอีสานทั้งหลายก็ดูไว้หน่อยเนี่ยนะ เออคนแสดงมาดูหน่อยเนี่ย นะอย่ามัวแต่ไปเชื่อไปไปหลงคารมมัน นะครับ โอ้ <laughs> คารมนักการเมืองเชื่อได้ที่ไหนล่ะใช่ไหมพูดอย่างหนึ่งตอนทำอย่างหนึ่งนะ เออ นะครับบอกอะไรนะบอกจะแจกเงินดิจิตอลทันทีนะพอถึงเวลาก็เปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหม เคยพูดจริงนี่แหละเรา นะครับ เออช่วยเหลือประชาชนโอ้ ดี เอ็น เอ เพื่อไทย นะถึงเวลาก็ติดคุกกันเนี่ย เห็นไหมล่ะ เออนะครับถึงเวลาก็ช่วยแต่ครอบครัวตัวเองเนี่ยนะเห็นไหม เออ นะ เนี่ยครับนี่ก็เป็นความเดือดร้อนที่ข่าวก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะข่าวก็เงียบๆนะครับสำนักข่าวต่างๆก็ไม่ค่อยจะเอาไปลงเท่าไหร่ น่าสงสาร พี่แกนะ เออ เนี่ยเนี่ยข่าวอย่างเงี้ยไม่มีใครเอาไปลงเลยสื่อใหญ่ไม่เอาไปลงเลย เออประชาชนเดือดร้อนนะ ต้องมานั่งนอนกินอยู่ริมถนนเนี่ยประท้วงเอาค่าชดเชยแรงงานเนี่ย นะครับกรมแรงงานมาช่วยดูหน่อยแล้วนะกรมแรงงานนะ เออ นะครับอย่ามัวแต่ เออไป แต่งตัวโชว์นะอ่าน iPad โชว์จะเปิดคาสิโนโชว์ <laughs> เออล่าสุดนี้จะเปิดคาสิโนใช่ไหม เออ นะครับเนี่ยดูสินะประชาชนยังตกงานอยู่เลย นะ โอ้โห นะ เออไปช่วยหน่อยนะครับไปช่วยหน่อยเสื้อแดงก็ไปช่วยหน่อยกันแล้วกัน นะเต้นไอ้เติ้ลเนี่ยหาเสียงเก่งๆเนี่ยไปช่วยเขาหน่อยสินะ โอ้ ประชาชนลำบากเนี่ยเห็นหัวบ้างไหมเนี่ย นะครับ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ